เฮ้ยฟันเหรอทำยังไงดี
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ย เช้าขนาดนี้แล้ว พี่กุ๊กตื่นหรือยังเนี่ย พี่กุ๊กตื่นหรือยัง เช้าแล้ว
ตื่นแล้ว สดชื่
เฮ้
น
ย
อะไร
ฟันผุแล้วนะฟันหลอหมดเลย
ฟันผุอะไร
ฉันน่ะฟันหายไปน่ะซี่หน้ากลางน่ะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ใช่ตาฝาดดูดิ ฟันซี่กลางหายไปแล้วน่ะ
ก็ปกตินะ จริงเหรอ
เออ ไปทำอะไรมาเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนเหรอ นึกก่อนนะอืมหมากฝรั่งอืมเปรี้ยวปริสว่าว่าทำไมแกะไม่ออกอะอืมอืมอืมนอนดีกว่า เมื่อคืน อมลูกอม แล้วลืมแปรงฟัน
เฮ้ยยายกุ๊กฟันหลอยายกุ๊กฟันหลอ
เอ้ยอย่ารอดิ หรือว่ามันไม่ใช่
กุ๊กฟันหลอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอไปดูกระจกกันเฮ้ยฟันเหรอทำยังไงดี แค่ลืมแปรงฟัน มันมันก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะทำยังไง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 ดีทำยังไงดีทำยังไงดีอะทำยังไงดีเฮ้ยถ้าเราฟันหลอแล้วเราก็ต้องไม่สวย เราจะทำยังไงดีอะ
โอ้ยพี่กุ๊กกุ๊กโอเวอร์เกินไปแล้ว มีตัวช่วย
อะไร
นี่พี่ได้ของดีมา เดี๋ยวไปเอาให้
โอเค
ไป ไปรอตรงนู้นก่อน
โอเค เดี๋ยวนะ อะไรอะ
อีเอ้าไม่ใช่ดิ
ใครเอาสาหร่ายมาแปะอะ
หรือว่าเมื่อคืนน่ะ กินขนมกินสาหร่าย แล้วลืมแปรงฟันน่ะสิ
เออจริงด้วย เฮ้ย เกือบไปแล้วนึกว่าฟันหล่อจริงใช่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่ แต่ไม่แน่นะ ถ้ากินขนมงี้บ่อยๆ แล้วไม่รู้จักแปรงฟันน่ะ ฟันได้หลอหายไปแน่แน่
เฮ้ย เร็วรีบหาตัวช่วยด่วน
ได้ได้ได้ไปรอที่นู่นเลย รอหน้าห้องเลย
โอเค
A few moments later.
โอ้ยไปกุ๊กมานี่แล้ว นี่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 ไปเจอมาของดี
อะไร เฮ้ย นี่มันกล่องขนม
ไม่ใช่ โอ้ยจะมาห่วงกินขนมอีก
แล้วนี่กล่องอะไรอ่ะ
เนี่ย พี่ไปเห็นคนเขารีวิวมากันเยอะมากเลย บอกว่าดีสำหรับเรื่องสุขภาพปากนะพี่กุ๊ก
โอ้ Dr.Ray make brushing fun brushing ก็แปลว่า แปรงสีฟัน
นั่นแหละ ไปเห็นมา ก็เลยซื้อมาฝาก เป็นไงล่ะแพ็กเกจ
โอ้โห
สวยไหมล่ะ
สวยมาก หอมด้วย เดี๋ยวนะ
มีธรรมดานะเนี่ย
ในนี้มีอะไรบ้าง
มีโดนัทให้กินด้วยเหรอ
มีโดนัทเอาไว้กิน ระหว่างทางไม่ใช่ อันนี้อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะ นี่เขาจะมีแบบสมุดพก สมุดจด เป็นสมุดโน้ตไงของ
อ๋อ
Dr.Ray ใช่ไหม
อืม
Dr.Ray นี่เป็นยี่ห้อ แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันนะคะ แพ็กเกจน่ารักมากทุกคนมันมีกี่สีเนี่ยเดี๋ยวนะ มีหนึ่งสีส้มสองสีเขียวสามสีชมพูสี่สีฟ้า แล้วก็สีสุดท้ายห้าสีดำ
โห
โอ้โห สีดำเขาบอกว่าเป็น Dr.Ray Charcoal นะคะ ยาสีฟัน ลดคราบชากาแฟช่วยให้ฟันขาวโดยไม่ทำลายผิวเคลือบฟัน โอ้โห เลิศมากอะ่ะ เป็นแบบพกพาสำหรับคนเดินทางนะ
อืม
อืมเดี๋ยวนะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นแบบคนเดินทางชุดเดินทาง อันนี้เป็นแบบรสมิ้นท์รสมิ้นท์ช่วยลดแบคทีเรียในช่องปาก
อืม
โอ้แล้วอันนี้รสอะไรรสสตรอเบอรี่หรือเปล่า
น่าจะใช่ละมั้ง
อันนี้รสพีชอ๋อ อันนี้รสพีชมิ้นท์นะคะ ลดอาการปวดฟันช่วยสมานแผลป้องกันฟันผุเหมาะสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์และเด็ก
โอ้โห
เฮ้ย
แสดงว่า
เด็กก็ใช้ได้
สีเออ สีสีเนี่ย เป็นสูตรแต่ละสูตรแน่เลย
อืม นี่พีชมิ้นท์อันนี้น่ากิน เอ้ยไม่ใช่ กินอีกละต่อไปสีส้มรส citrus mint ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็เลือดออกตามไรฟัน
อืม
อืม
สำหรับคนแก่ๆพี่กุ๊กกุ๊กนี่ใช้ได้ดีเลยเนี่ย
นะ ให้แม่พี่กุ๊กกุ๊กต้องใช้อันนี้ นี่
ของแม่ใช้อะไรลูก
นี่ค่ะ คุณแม่ใช้นี่เลย สีส้ม
โอ้สีส้
เลือดออกตามไรฟันนะคะ ต่อไปสีเขียว
สุดท้ายใช่ไหมพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ Winter Green Oil นะคะ ช่วยลดกลิ่นปากลดการอักเสบของเหงือก อืม
หืมเหมาะกับพี่กุ๊กมากเลยอะ พูดทีเหมือนตดเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เขาบอกว่าเป็นยาสีฟันเนื้อเจลนะคะ หอมมาก เราจะเอารสอะไรก่อนดี
เอารส charcoal
charcoal ใช่ไหม
นี่มัน มันไม่ใช่แค่แปรงสีฟันกับยาสีฟันนะนะพี่กุ๊กกุ๊ก
นี่แกะออกอย่างนี้
มันนวัตกรรมชัดๆเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่ โอ้โห มันเป็นยาสีฟันเนื้อเจลจริงด้วย
อืม
หอมอะ่ะ เฮ้ย อร่อยเฉย
จะบ้าแล้วมันกินไม่ได้
อ้าว ตอนนี้เข้าสู่การชิมและดมยาสีฟันทุกกลิ่นนะคะ นี่ สีฟ้านะคะอ๋อไม่ใช่ สีฟ้านี้จะเป็นแบบกลิ่น เขาเรียกว่าอะไรอะมิ้นท์ใช่ไหมกลิ่น natural mint ทุกคน หอมมากเฮ้ย อืม อืม เฮ้ย ถูกใจใช่เลยกลิ่นเนี้ยรสนี่อร่อย อร่อย อร่อย อะ อ่าเดี๋ยว
นี่แพ็กเกจเหมือนกันเลยพี่กุ๊ก
ฮะแพ็กเกจเหมือนกัน
แพ็กเกจเหมือนกันเลย
อันนี้คือชุดเดินทางนะคะ เลิศมาก
อันนี้แพ็กเกจไม่เหมือนนะเนี่ย
อันนี้ อันนี้อะเป็นรสพีชเฮ้ยกลิ่นนี้หอมมากกลิ่นพีชมิ้นท์ทุกทีนะคะ ปกติไม่ชอบกินพีชมาก แต่ว่ากลิ่นนี้คือหอมมาก อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมาก ต่อไปนะคะตัวนี้ Winter Green โอ้มันเป็นแบบอย่างเงี้ยสีเขียวอะ
อืม
กลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนอะไรอะอันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ไอชมพูเนี่ยหอมมาก นี่ทุกคนวิธีใช้นะคะก็จะง่าย ๆเลยนะคะ อย่างนี้นะ เวลาเราพกเดินทางใช่ไหมเราก็แค่ เปิดงี้ นี่เขามีหัวปั๊มตรงนี้ให้ด้วยอะ่ะนี่ดูสิ เห็นไหมเจ๋งไหม
อืม
อืม
เจ๋ง
นี่แล้วเราก็แปรงอย่างเงี้ยบีบแล้วก็แปรงได้เลย โอ้โหเลิศมาก คือแบบ เนี่ยนี่
ไม่ใช่มันด้ามมันสั้นไปไหม เขาให้กลับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อน
ใช่เนี่ย
เออจะถนัดมือหน่อย
อืม อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนจัดฟันทำฟันนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน เราได้มากี่สี เนี่ย
เมื่อกี้เปิดกล่องมีห้าอันเนี่ยพี่กุ๊กกุ๊ก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไม่ใช่หายไปหนึ่งเหรอ
ใช่หายไปไหนอะ
หายไปไหนอะ
นั่นน่ะสิหรือว่าหล่น
นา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 โอ้ย
ดีจริงๆ จับถนัดมือมากเลย
เสียงอะไรพี่กุ๊ก
โอ้เดี๋ยวแม่ต้องเอาไปจับสักหน่อยแล้ว
แม่
อ่ะจ้า
ขโมยของหนูทำไม
เอ้านี่เห็นว่าดีสำหรับคนจัดฟันทำฟันแม่ก็ทำฟันมาแม่ก็จะใช้บ้างนะคะ
โอ้ยขอขอดมก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะเสร็จแล้วให้แม่ด้วยนะอุ้ยดีจังเลยลูก
อืมเอาแค่อันนี้ แค่นี้
นวัตกรรมใหม่เหลือเกิน
อันนี้เป็นสีขาวนะคะ
กินอะไรลูกเนี่ย
กลิ่นเฮ้ยกลิ่นส้มอ่ะ
ว้ายแม่ชอบ
อืม อืมกลิ่นส้มเหรอรู้สึกมีความสุขกับการแปรงฟันมากเลยอะ
ร้องเพลงด้วยเต้นด้วยได้ไหมลูก
อือหือขนแปรงก็นุ่มด้วยอ่ะ อืมดูสิ เดี๋ยวขอล้างปากก่อนนะ เฮ้ยปากสดชื่นมาก
ไหนลองดมสิอืมหอมสดชื่นมากเลย
อืม
แล้วสรุปแล้วพี่กุ๊กกุ๊กชอบสีไหนมากที่สุด
ชอบสีไหนล่ะคะ ชอบสีชมพูที่สุดเพราะหอมพีชมาก ความจริงอ่ะไม่ชอบกินพีชนะ แต่ว่าอันกลิ่นนี้โอเคมากเลยอ่ะ แต่สีส้มก็สดชื่นนะคะทุกคน แต่ว่ามิ้นท์เนี่ยก็แบบรู้สึกปากสะอาดนะ เออ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ความจริงอ่ะชอบทุกสีเลย ใครอ่ะชอบสีอะไรบ้างอ่ะ ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะ
แล้วรู้ยังว่า Dr.Ray เนี่ย หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อ Dr.Ray นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อจากช็อปออนไลน์ Shopee และ Lazada ได้พิมพ์ drraythailand นะคะ หรือว่าข้างล่างนี้เลยถ้าใครสนใจนะคะ
อืมงี้ต้องรีบไปซื้อแล้วนะทุกคน
ใช่ รีบไปซื้อเลยแบบน่ารักมากทุกคนแบบมันกิ๊บเก๋มากเลยอะขวดก็น่ารักแบบแค่ถือก็น่ารักแล้วเนาะอืมโอเคนะคะทุกคน งั้นวันนี้พี่กุ๊กกุ๊กก็ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมฟันขาวสะอาดนะ อย่าฟันหลอล่ะ